มาใส่แน่
เพิ่นขายโลจักบาทแล้วครับนี่แม่
มันสิตายจะใส่ถุง บ่ใส่ปลาไว้รถซื่อ
โลจักบาทครับปูเพิ่น
โลละร้อยจ้ะ
โลละร้อยป๊าดพี่น้องครับปูแดงนะ โลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ฮะ ไม่ไม่กล้ากิน
โอ้สีคืองามแท้
มันงามโพด
<laughs> สีงามเนาะครับเนาะเอาไปปล่อยบ่แนวนี่
จังหวะแต่ว่าแถวบ้านเฮามันบ่มี
มัน มันเลี้ยงได้บ่เนาะป้าผลอู้ยแฮงงามพุ่น
มันงามอีหลีบ่กล้ากินมันสวยโพด
ป๊าดพี่น้องครับปูแดง สีคืองามใช่ไหม
ไว้บ่มีบ่
โลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเนี่ยสีงามงาม บ่กล้ากินมันสีงามหลายงามขึ้นหลายหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอ ธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมนี่ทุกเสาร์วันจันทร์และเสาร์วันพฤหัสบดีครับผมพาพี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวมื้อนี้ บรรยากาศ การค้าขายครับบรรยากาศท่ามกลางฝนตกไปปล่อยฝนตกลิ่นๆครับช่วงฤดูฝน เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งน้ำกันครับว่าพี่น้องทางลาวเฮาเพิ่นนำสินค้าอีหยังขึ้นมาขายแหน่นะ ป๊าดแมงจักกะแตนไหม ตั๊กแตนบ่แม่นตั๊กแตนเลี้ยงนะครับตั๊กแตน ธรรมชาติเลยเพิ่นขายเป็นกิโลบ่ครับเนี่ย ขายเป็นกิโลกิโลได้พี่น้อง มันขายกันอยู่ที่กิโลละสองร้อย ป๊าดท่านี่ปลาโขงปลาโขง ตั๊กแตนงามๆแมงจีโป่มตัวใหญ่ จีโป่มนี่ทั้งสดทั้งใส่ขี้ให้แล้ว จีโป่มจีหลอแม่ขายร้อยเท่าใดครับตอนนี้
ร้อยหนึ่งจ้าหนึ่งร้อย
ร้อยตัวต่อร้อยบาท
จ้า
อ๋อ
อันนี้ละร้อยตัวตัวร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยตัวต่อร้อยห้าสิบบาท ตัวใหญ่ๆเด้อครับตัวใหญ่ตัวอ้วนครับ ป๊าด แอดมินบ่ได้มานานแล้วครับเดี๋ยวรอมึง ฝนตก <laughs> สั่นน้ำใส่กัน หมากแข้งหมากเมา เข่งบะเข่งครับลูกหยี ป๊าดทางนี้อลังการบักหอยไหม โพดโพบักหอยไหม หอยนาหอยไอ้นี่ครับหอยนาหอย หอยหอมหอยหอมหอยนา ป๊าดเพิ่นขายโลจังไดล่ะครับเนี่ย หอยหอมร้อยหอยนาห้าสิบเด้อครับ ป๊าดจิโท มาเป็นกองภูเขาเลย โลบ่แพงครับทางนี้บักหอยหอมโลละร้อย นี่ได้อพี่น้องครับหอยหอมหน่วยใหญ่ๆเลยนี่ ลูกใหญ่ๆโลละร้อยตัวนั้นห้าสิบบาท หอยหน้าหอยขี้กระต่าย หอยขี้กระต่ายบ้านเฮานะพี่น้องครับ หลายอยู่เราออกมาส่วนทั้งพี่น้ำ มีป่ามีในทั่วดินครับทั้งนี้ แล้วนี่เป็นเขียดเป็นปูแดง
มันก็บ่ได้ซ้ำหลาย
มีปูแดงมีเขียด คนหลายครับเมื่อนี้ถือว่าคนหลายอยู่พี่น้องทั้งลาวเฮาเพิ่นก็สิดำหน้าแล้วนะ แล้วให้แล้วหน้าล่ะ ตัวนี้เป็นก๋อย มารอบนี้ก๋อยหลายหลายเด้อครับ พวกก๋อยในนี่แม่นหยังซะเนี่ย เออในนี่ก็ปูนา ปูนาใหญ่โตบักใหญ่เลย พี่ครับมีแต่ไอ้กระท่อปูนาเพิ่นนะ ปูนานี่ก็ปูนาคือกัน ไปเดี๋ยวเรา มาพี่ครับ ข้างนอกเนี่ยคนจะบ่ค่อยหลายปานใด แต่เนี่ยสินค้าเพิ่นก็จะมีพวกแมงจีรอแมงจีโปมคือกัน เอ้ยแต่สะอ่อนเต็มกระติกเลยพุ่นนะ ฝนตกห่ำไหมค่ะ จีรอกระเปียกคนกระเปียก <laughs> ทั้งจีรอกระเปียกคนกระเปียก อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนบรรยากาศครับ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมด้วยครับพี่น้องครับช่วงนี้ปูหน้าหลายแห้ง ปูหน้าหอยหน้าครับหลาย นี่เดือตัวใหญ่ๆพุ่นนะ อ๋อเพิ่นขายกันอยู่ที่โลละสี่สิบครับบางเจ้าก็โลละสามสิบบาทประมาณนี้นะ เบิดแนวกินครับ ก๋อยมาหลายคือกันช่วงนี้ ก๋อยงามๆขาวๆมีก๋อยมีแมงจีรอใหญ่โตบักใหญ่เลย แมงจีรอ พี่ครับมีแต่แมงจีรอพี่ก๋อยไหม วันซ่อนก๋อยเพิ่นขาวขาว งามๆเลย อ๋อแมงจีรอบักบักเหมาใหญ่ แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดกองจักบาทเนาะนี่ อู้ทั้งพี่แห้ง ทั้งพี่ก็แห้งสุกเหลืองเลย ตัวสุกๆนี่จักบาทครับเนี่ย
อันไหนคะ
บักเหมาเพิ่น
กล่องละเก้าบาทจ้า
กองละเก้าบาท เอาจักกองนะครับ
ยี่สิบบาทก็ได้
ยี่สิบก็ได้อยู่เนาะ
จ้าเอากล่องไหนคะ
เอาเอาสุกๆเลยครับตัวใดก็ได้เออแม่นครับ
ตัวนี้เนาะ
คือจังผมมีเงินเศร้าอยู่ ยี่สิบบาทนะครับโอ้เป็นตะหวานดีแท้ ดำๆเอาไปหย่ำน้ำทางเลย <laughs> ไม่อ่านครับเตือนเลย แก้ง่วงแก้ง่วง อาดผลนะ เป็นใดสอบอย่างบุ้มาเนี่ย ไปแอดมินอยากได้บักหอยครับเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งน้ำกัน หอยนาหอยนาหั่นนะ อะโวคาโด ลูกอะโวคาโดท่าน
ตันทางอยู่บนนี้
<laughs> ไปได้อยู่ครับ อ่ะอย่างอย่างได้จักหน่อยได้พี่น้องครับ มันซอยมันอยากหน่อยในจักหน่อยฮะนะคอยเบียดกันไปเอา บรรยากาศท่ามกลางแม่น้ำโขงครับน้ำโขงกำลังขึ้นครับช่วงนี้ ฤดูน้ำหลาก <laughs> ซอยหน่อยในจักหน่อย รถติดรถติด หมุนว่าทันใดอยู่ครับมันก็มาเรื่อยๆ ผมก็อยากไปทางนี้ละ แต่ว่าย่างบ่ทันใดอยู่ <laughs> ย่างบ่ทันใดไปได้ที่ละที่ละฝั่ง
อันนี้แล้วมันนะห้างนกแท้ อันในขวดบ่แม่น เออ
ไปบ่ทันใดพี่น้องครับ พุ่นละจังว่าก็บ่ค่อยได้ถามราคาเด้อพี่น้องก็สิประมาณนี้ ถามยากแหน่จักหน่อยเพราะว่า ป๊าดมีรังนกแท้พร้อมตัวนี้ ห้างนกกระจาบ ยังเขียวๆอยู่เลย แม่งจีรอจีโปมแล้วครับช่วงนี้หนานี่ผมอนซ่อนอันนี้พี่น้องครับ ป๊าดอนซ่อนบักหอยนี่ไหมโพดโพดแท้ดอกคุณเนาะ ป๊าดกองบักใหญ่เลย หอยอันนั้นพี่น้องหอยหน้าบ้านเพิ่นเอิ้นหอยหน้าบ้านเฮาเอิ้นหอยขี้กระต่ายนะ พี่ครับพี่เต็มถุงเลยนะ หลายครับเพิ่นขายกันกิโลละ ห้าสิบบาทครับทางนี้บักหอยนะ แมงจีหล่อจีโปมอุดมสมบูรณ์บ่อึดแต่แนวกิน จีหล่อจีหล่อ
กิโลเด้อกล่องละห้าสิบบาท
กล่องละห้าสิบบาท เพิ่นเฮ็ดกล่องก็มี
เอาบ่
<laughs>
กล่องละห้าสิบไอ
ครับ ห้าสิบห้าสิบ ไปเบิ่งหอยนาครับแอดมินว่าสิซื้อหอย หลายเด้อครับช่วงนี้พี่น้องทั้งฝั่งลาวเฮาเพิ่นดำไร่ดำนาแล้วอะนะ ก็เอาสินค้ามาขายครับช่วง สองอาทิตย์ที่แล้วนี่สิบ่หนาปานนี้นะครับ สิเป็นห้างๆแม่ค้าเพิ่นมาบ่ครบ ช่วงนี้แม่ค้าเพิ่นมาหลายแฮง ว้าดบักในถั่วดินไหม
กระสอบกระเสิบเอามาปูกันอยู่บ่เด้
โอ้คือในงามแท้
ยังบ่ทันได้ขายเลย
โลจังได๋ล่ะแม่ค้า
โลสามสิบจ้ะ
โลสามสิบ สามสิบบาทในใหญ่ในเต็มอยู่ได้อพี่น้องเพิ่น ในใหญ่ในเต็มในงามครับแต่บักในถั่วดิน พี่น้องก็รอเบิ่งได้หลายเจ้าครับบางเจ้าเพิ่นก็ขายยี่สิบห้าบาทบางเจ้าก็ขายสามสิบบาทประมาณนี้นะ นั่นนี่เป็นปลาเป็นหัวหอย
ของค่อยเลยของค่อย
โอ้ยปลาคอใหญ่ นอนอยู่ในตาตัวเดียวตัวนี้ <laughs> ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ปลาไฮปลาหน้าครับมีนอไหวมีปลาเขียบ ไหว เพิ่นปอกให้แล้วก็มี มีบะเขียบพร้อม บะเขียบสุก คนหลายครับแอดมินบ่ค่อยได้ถามราคาให้เด้อพี่น้องครับสิพารอชมบรรยากาศก่อน รอชมเบิ่งสินค้าเนาะผู้ใดอยากได้สินค้าหยังก็จังเลาะมาเบิ่งเอาครับแต่ว่าราคาบ่แพงครับทางนี้ ราคาพอไปต่อได้นะ ไปขายต่อเฮ็ดกำไรก็ได้ครับ มีกระเทียม โอ้ยย่างยากแหน่จักหน่อยคนหลายครับกับบรรยากาศฝนปล่อยๆจักหน่อย ป๊าดสะอ่อนห้างต่อไหมทั้งทั้งล่างครับผมอยู่ชั้นข้างบนตัวนี้ ห้างต่อหลุม พุ่นนะ มีแบบแกะให้แล้วกับบ่แกะก็มีนะครับพุ่นนะ เพิ่นขายกิโลละ กิโลละสี่ร้อยห้าร้อยครับต่อต่อห้างต่อหัวเสือนะถ้าเป็นต่อหลุมใหญ่อยู่โลละเจ็ดร้อยบาท
ปูปัวค่ะมาคาม
เพิ่นหาบกระสอบอย่างเขาสอบหอย ปลารสเห็ดปลวกครับทั้งนี้ มาพอเราสิหาบบักหอยบ่เนี่ย ส่งหนักเลยถอยให้เพิ่น
ปลาโลดปลาโลดปลาโลด
ปลารสปลารสครับปลารสเห็ดปวก หลายอย่างหลายแนวอยู่แต่ว่าแอดมินก็ถามราคาให้บ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่า
ให้มันแข็งแน่จักหน่อยลูกเลย
มันแออัดแหน่จักหน่อยหั่นนะ
เออไปติดเป็นขายเป็นกิโลนะมันเขาติดโลมากลางค่ะตาซิ่งน่ะบ่คือเจ้าขายสิบโลได้
อีกทางเพิ่นก็ อ๋อปูนาทางนี้ พอดีดองนะครับตัวพอดีดอง
ที่ได้มานี่มันลูก
หลายอยู่ ปูนาบักหอยนาครับทางนี้ เป็นสินค้าครับหลายอย่างหลายแนวอยู่ห้างต่อพี่ ว้าดมาหลายแต่ทาง รังต่อรังต่อหัวเสือ ต่อหลุมใหญ่เด้อครับจน ต่อหลุม
อายอายลืมเงาะค่อยอาย
หืม
ได้ขอให้เงาะแน่
เอาอย่าพึ่งติล่ะครับอันอ้ายทายอันนี้ก่อน
อายทายงานอยู่บ่
ครับ
อายทายผึ่งน้ำอายทายผึ่งน้ำ
เงาะหน่อยมาแต่ทางไหนเนาะเนี่ย แมงต่อแมงต่อครับ มีต่อมี ต่อหลุมต่อหัวเสือตัวนี้ต่อหลุมใหญ่
เดี๋ยวซูฟ้าเอามาหมดก่อนแม่จังจ่ายบ่ทันฮู้
เขาไม่ได้แบกไงพวกนี้นะเขาแบก
อ๋อ ไปยากแหน่จักหน่อยครับกลมๆง่ายๆ แออัดเนี่ยจักหน่อย สินค้าหลายอย่างหลายแนวครับตามฤดูกาลหลากหลายตามฤดูกาลครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนก็สิเป็นปูเป็นหอยไปซั่นล่ะครับ เป็นปูเป็นหอยเป็นเขียดเป็นแมงจิรอจิปม แมงจิรอจิปมหลายคือกันครับทางนี้ ช่วงฝนตกหนักๆจังซี่เด้อครับแมงจิรอจิปมมันจะราคาสูงแหน่จักหน่อย ถ้าช่วงไหนที่มันแดดๆแดดดีๆนะครับมันราคามันจะบ่แพงดอก อ๋อปูนาแล้วแม่ไม่ได้ตัวใหญ่ๆเลยพุ่นนะ สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับเขาซอยนี่เขาได้บ่วะเนี่ย ว่าเป็นตาไปบ่ได้แท้ คนหลายแฮงไหม เขาได้บ่น้อ ไปเดี๋ยวแอดมินย่างมาครับ ย่างได้บ่บุซอยนะ เทางามๆกองใหญ่ๆเลย แม่เราเฮ็ดเต็มจานเลยพุ่นนะ อ้ากองบักใหญ่เลย
สองจานห้าสิบบาทจ้า
สองจานห้าสิบครับจานเดียวก็ถือว่าหลายละกินบ่เบิดแล้ว เทางามๆอู้แต่ว่าย่างยากเลยครับไปยากแหน่จักหน่อยพุ่นนะโอ้คนหลายแฮง ช่วงหกโมงครับหกโมงครึ่งตอนนี้คนหลายแฮงไหม อ๋อเบียดกันไปเอา เออ แมงจีรอแมงจีรอ
กำละสิบบาทครับ จ้า
โอ้หลายอยู่ครับสินค้า
สิบบาทสิบบาท ผักงามๆได้สิบบาทเด้อ
รังนกแท้ก็มี ห้างนกห้าง
โอ้ยมันจะหอดจักที
ป๊าดปูอันนี้คืองามแท้
สองร้อยเชือกให้สั่ง บ่มีทงสอนให้บ่ทุกเงินมาใส่แน่
ป๊าด เพิ่นขายโลจักบาทละครับเนี่ยแม่
มันสิตายจะใส่ถุง บ่ใส่ในฟ้าไว้รถซื่อ
โลจักบาทครับปูเพิ่น
โลละร้อยจ้ะ
โลละร้อยป๊าดพี่น้องครับปูแดงนะ โลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ฮะ ไม่ไม่กล้ากิน
โอ้สีคืองามแท้
มันงามโพด
<laughs> สีงามเนาะครับเนาะเอาไปปล่อยบ่แนวนี่
จังหวัดแต่ว่าแถวบ้านเฮามันบ่มี
มัน มันเลี้ยงได้บ่เนาะป๊าดผลอู้ยแฮงงามพุ่น
มันงามอีหลีบ่กล้ากินมันสวยโพด
ป๊าดพี่น้องครับปูแดง สีคืองามใช่ไหม
ไว้บ่มีบ่
โลละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเนี่ยสีงามงาม บ่กล้ากินมันสีงามหลาย
ไม่ได้สงสัยยังอีก บ้า
<laughs> สีงามสีงามครับโลละหนึ่งร้อยบาท
มันเดินไม่ได้
ป๊าดสีมันแม่สะออน สะออนสีปูแดง
อยู่ใช้รถนั่นนะ
ยังครับยังยัง
แมน เอาหมด
เครื่องกิเครื่องกิโลเพิ่นขายบ่
ฮะ
เครื่องหนึ่งเพิ่นขายบ่
ขายจ้ะ
เอาให้ผมเครื่องกิโลนะ นี่ล่ะผมพอแต่มาเห็นนี่ล่ะเนี่ย
เออเจ้ารอสุดเป็นบ่มีผู้ขายดอก
แต่ว่าสิกล้ากินว่าสิเอาไปปล่อยมันสิเป็นหยังบ่บ่
โอ้มันยังแซ่บเลย
แม่นบ่บ่ผมย่านมันงามน่ะนะบ่แม่นหยังดอก <laughs> สีมันงาม เอาไปปล่อยให้เด็กหน่อยเบิ่ง
โตมันโตท้องคือว่าวนี่เนาะ
ครับจังหวะที่ล่ะมีสีทองพร้อมนั่น สีงามแท้ห่วยนี่เจี๊ยบปะโทได้เนี่ย
จ้างามๆนี่ มึงเฮ็ดจังลาใส่กูละ
สีงามงามพี่น้องครับปูแดงไหม
จักบาท
โลละร้อยครับ
โลละร้อยจ้าเครื่องโลก็ห้าสิบบาท
เครื่องโลผมสิเอาไปจากเครื่องโลนะ สีมันงามดีเอาไปปล่อยให้เด็กหน่อยเบิ่ง
ค่ะซิม
<laughs> ปาดพี่น้องสีงามได้ไหม แต่ว่าเพิ่นหวานก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่า
ติดกูในหน้าเครื่องโลนะ
แอดมินสิเอาไปปล่อยครับ ปูแดงปูแดง สีแบบงามเลย
งามแต่ เครื่องโลได้
อีน่าเหยดูสิ
เต็มไทยให้เราสองโลบัดนี้เครื่องโล
ปูเป็นละลายสีกัน
<laughs>
โลละร้อยจ้า
มันสิบ่ไตออกบ่แม่ค่ะมัดปากให้ผมนะ <laughs> ไตไปน้ำทางแน่นอน
เจ้ากระทอกมาโลด
หาเก็บปู
ย่างจ้า
ย่ามนี่ยังทันไข่ครับแต่ว่า
ได้จ้า
เนื้อมันก็สิไหลคือเก่าล่ะปูแดงครับ อ่าท่านี้มันก้อยสอบก้อย เพิ่นขายโลจังไดครับก้อยถุงมัน โลสี่สิบบาทอ๋อบ่แพงนะครับก้อยทางนี้โลละสี่สิบบาทไหม อ๋อพี่ก้อยลองงามเถอะ ขาวดีขนาดเลยขาวๆงามเลยครับ โลละสี่สิบบาท แอดมินได้ปูอันนี้ครับปูแดงไหม ผู้ใดเคยกินเนี่ยครับในคอมเมนต์มาบอกแอดมินนะ ตัวงามเถอะ
ทอนสองร้อยห้าบ่
สีงามสีแดงงามๆขนาดเลย ปูนาครับปูนะปูนาก็หลายหลายไหมโลละเจ้านี่เพิ่นขายอยู่ปกติแล้วเพิ่นสิขายถือกว่าหมูนะครับเพิ่นขายอยู่โลละสามสิบบาท ปูนา สินค้ามันสิหลากหลายไปตามฤดูกาลครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ช่วงอาหารฤดูฝนก็จะเป็นพวกนี้แหละครับ รังต่อ ห้างต่อหัวเสือ
นี่ร้อยเศร้านี่สองร้อย
อ๋อขายเป็นรัง ร้อยยี่สิบกับสองร้อยบาทเต็มดีอยู่เนาะครับเนาะนักบ่แม่ โอ้เป็นตาหนักดีอยู่นะแม่แล้ว
อันนี้เท่าไหร่วะ
ร้อยซาวกับสองร้อยบาท
ไม่งั้นก็ไปไม่ได้หรอก เขาก็นี่แล้ว
โอ้ไปยากเลยครับ ยางหนักเนี่ยจังหน่อย ซอยหน่อย แออัดเนี่ยจังหน่อยครับ ตั๊กแตนอันนี้เป็นตั๊กแตนน้ำไห้น้ำนาด้วยพี่น้องนะ ตั๊กแตนน้ำปลาน้ำอันนี้นะเพิ่นบ่ได้เลี้ยงครับพี่น้องทั้งลาวส่วนมากเราจะบ่ได้เลี้ยงกันดอก อ๋อปูอันนี้คือตัวใหญ่ใช่ไหม ไปเฮ็ดจังไดกินนะปูเนี่ย ปูนาปูนาครับตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่ากับเต็มอันนี้เลยเพิ่นนะ เท่าก็หลายคือกันเท่ากับมาหลายๆครับ
เอาร้อยสี่สิบก็ได้
ปรากฏปรากฏโลละร้อยสี่สิบบาท อ๋อสอนสอนแนวขาย เอ๊ะนี่แต่อีปูนาครับเต็มเลยเพ่ นี่ก็ปูนานี่ก็ปูนาปูนาคุณน้าแม่เราตักอยู่กับปูนา อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนปูนาครับทั้งตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับโลละสามสิบบาท ราคาบ่แพงครับทั้งนี้
อันนี้พักกันแย่งมา
แย่แออัดกันเนี่ยจังหน่อยครับ ว้าผีผู้สาวหน่อยคือเก่งแท้ ขายปูหน้าเลย
เอานะ ของไผ่ดิ เอาสิบบาท สองห้าบ่ มีทอนไหมแม่แม่ทอนหน่อยสิบบาท
หน่อยๆนี่คือเก่งเลยปูหน้าเพิ่นขายจังไดเนาะครับเนี่ย
สิบบาทลูก
ปูหน้าโลจักบาท
ปูหน้าโลละยี่สิบห้าค่ะ
โลละยี่สิบห้าเนี่ยทั้งนี้แห้งถึก
เออเอาปูหน้าไปออมใส่ผักกระย่าง
โอ้
นี่แม่จะ
เอาบักหอยไปน้ำได้ไหม
ตำละอ๋อน้ำมันลูก
หาหอยจูบไปเสื้อน้ำครับ
เอาหอยไปอีกเออออมใส่กัน
แม่นเข้ากันเลยใส่ผักกระแยงหอมๆ
มันเหรียญมีบ้างมีเหรียญสิบป่ะ เอามาจากเหรียญนะลูก
ปูนาของสาวหน่อยครับ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนปูนาพี่พี่น้อง โลละยี่สิบห้าบาทได้ครับเนี่ย
สิบสองโล หนูหนูหนูรับตังค์หนูหน่อย
อ๋อสอนปูนาไหม
หนึ่งสองห้าบ่
มันหลายเจ้าครับหลายเจ้าหลายราคา
สองสี่ สองสี่บ่ได้
โอ้แอดมินหาทาง เลาะออกไปข้างนอกก่อนครับ หลายแนวอยู่แนวอยากแนวกินบ้านเฮา ชมบรรยากาศนำกันได้แนวหิวแล้วมันสิเป็นไทยยากๆจังหน่อยครับ คือคักขนาดครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวเมื่อนี้ ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ เมื่อนี้น้ำมันขึ้นหลายหลายครับโอ้แม่นหยังละทางนี้ ว้าถุงบักหอยเฮีย หอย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  โอ้ยบักหอยหน้าครับจอบหอยหน้า ถุงมันแตก มันกำลังเสียวสินค้าขึ้นมาใหญ่อะนะ ว้าดหลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่ง เออเป็นขนขึ้นมานี่เลย ขึ้นมามุมนี่แล้วครับเพิ่นเพิ่นขนสินค้าขึ้นมานี่มานี่เรียกเพิ่นขึ้นมาเทียบท่าอยู่ทางพี่เด้อครับ เพราะว่าไอ้นั่นนะน้ำมันขึ้นหลายครับมื้อนี้ อ๋อพี่น้องทางลาวเฮามาหลายครับ เพิ่นดำให้ดำหน้าแล้วครับเพิ่นก็เอาของมาขายมาขายทางไทยเฮา เอาสินค้าขึ้นมาจักมีหยังแหน่พุ่นน่ะมีหอยมีปูมีกล้วย มีหั่งต่อครับ มาเป็นกระสอบกระสอบเลย สุดยอดบรรยากาศครับ ไป สุดยอดบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวเทางามๆมีเท่าป่าโจก พืชผักทางการเกษตรก็มีนะครับพี่น้องโอ้ยสุดเล่งเลยพะนะ บรรยากาศคักอีหลี
ใหญ่ๆมันนั่งเมื่อก็ตามลงเงินได้ดอก
สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับการค้าการขายทั้งตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ คึกคักขนาดเลยครับมื้อนี้ครับพี่น้องทั้งลาวเฮาดำไร่ดำนาแล้วนำสินค้ามาขายหลายหลายครับ อุ้ยแต่สวรรค์ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบรรยากาศ ก็บรรยากาศฝนตกนะจังหน่อยครับช่วงนี้ฝนตกไปปล่อย บรรยากาศพอดียางพอดีบ่ฮ้อน หลายแนวครับ ท่านี้จะเป็นพืชผักทางการเกษตรนะครับหลาย เป็นผักนางอ่างหญ้าเป็นในทั่วดินครับ บาดปีลูกต่อแมงจิโปม ต่อเพิ่นแกะลูกให้แล้ว มีลูกต่อแมงจิโปมครับ มุมท่านี้จะเป็นกล้วยเด้อพี่น้องท่านี้ท่านี้กล้วยเพิ่นขายแบบบ่ค่อยแพงดอก
นอกหัวมัน
กล้วยกล้วยกล้วยครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ น้ำมันขึ้นมาเนี่ยเพิ่นแบกสินค้าขึ้นมานี่นะครับ อยู่ไอ้ ข้างหลังนี่เลยน้ำจ้อๆอยู่ข้างหลังนี่ครับปกติมันจะเข้าไปได้ตรงนี้แต่ว่ามันนี่เพิ่นปิดไว้
เป็นยังเมื่อกี้
เขาได้เขาได้กระปู
จังหวะจะซื้อ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทขึ้นได้หลายเดียว
ไม่อย่างกันยังว่าเสียไปปล่อยให้ลูกเบิ่ง
เอาไปปล่อย
<laughs> มันสีงามมันสีงามไอ้เกี้ยงออกมาแล้วเหรอ เออ ปลาปลาปลาครับเพื่อนนี้ ปลาสดๆจากแม่น้ำโขงเป็นคั่วไข่คั่วใส่ให้แล้ว คั่วขี่คั่วใส่ให้แล้วครับ บรรยากาศรอบนอก ออกมาข้างนอกแล้วครับตอนนี้ข้างนอกก็จะมีร้านนี่แหละครับเป็นขายปลาปลาทรงนะครับ เป็นร้านขายปลาแม่น้ำ ผู้ใดอยากได้ปลาไปขายต่อนะอยู่มุมนี้มันจะขายราคาส่งครับเนี่ย โอ้ยพุ่นมีแต่ปลาเลยเต็มมาอย่างเลยครับ ขนมาเป็นตันๆ หลายครับพี่มีแต่ปลาเด้อพี่น้องไปนะ ปาด นี่คือลูกค้าเพิ่นเหมาไว้แล้วมั้งเนี่ย ใส่น้ำเข่งน้ำกระสอบไว้นี่ไหม หลายครับจะเป็นปลาในปลาเน่นแล้วก็เป็นปลาสวายปลาเพาะนะครับเป็นปลา พวกปลาหนังนะ หลายอย่างหลายแนวอุปกรณ์ ทางการประมง ทางการเกษตรก็มีครับทั้งพี่ ทางนี้ก็จะเป็นพวก ไอ้พืชผักทางการเกษตรทรงนะครับเป็นฟักทองพี่นะ เป็นฟักทองเป็นมันเป็นเผือกครับกองอลังการขนาด ส่งโลละสิบบาทท่านขายส่งบักฟักทองโลละสิบบาทครับ เผือกนี่อยู่ที่ถุงละร้อยห้าสิบ น่าจะเป็นถุงละสิบโลครับ มีมันพร้อม มีเผือกมีมัน แล้วก็มีฟัก ฟักกระไหลคือกันครับ ไปพี่น้องครับไปแล้วครับผมจะเดินทางไปต่อทางตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมเดี๋ยวรอชมคลิปน้ำกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ